กราบทักทายสบายดีครับผมผมท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตาร์ด้า channel นาะครับผมเนาะหรือว่าไอสตาร์ channel เอ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อเสี่ยงหัวหน้าผีก็ว่าหัวหน้าผีก็ได้พอฝันยามใดก็มีแต่คนตายมาบอกเลขครับผม แล้วก็แม่นคำพร้อมได้ครับผมท่านผู้ชม บางคนมาบอกตายไปแล้วมาบอกบอกว่ามาบอกมาฟังเอาเด้อข่อยสิบอกเจ้าครั้งสุดท้ายแล้วข่อยก็สิไปเกิดเพิ่นว่าก็ปรากฏว่าถามก็บ่มีอีหลีแต่ว่าคนนี่เพิ่งตายใหม่ๆครับผม ตายเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับผมเนาะ ไหลตายหรือว่าหัวใจล้มเหลวจังไดมาจับขาพ่อใหญ่พ่อเสี่ยงกล้วยกลุ้งกลุ้งอยู่ว่าซั่นใครอยู่เนาะขาบุรุษออกเนาะครับผมเนาะคันขารุดออกนี่ย่านผีเป็นกระย่านคือกันล่ะครับผมเพราะว่าคนนี้ยังสิขารุดออกเนาะเพิ่นใส่ขาปลอมครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับว่า ผีหลานไส้ที่ไหลตายใหม่ๆมาบอกเลขนี่เป็นเลขตัวใดชุดใดเรื่องเล่าสิเป็นจังใดไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อเสี่ยงได้ครับผมต่อก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อเสี่ยงสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับพ่อเสียงครับสวัสดี
ครับ
ครับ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 อ่าเจริญเจริญ
ครับ พ่อเสียงอาจารย์ใหญ่เนาะครับพ่อเสียง
สิว่าหัวหน้าผีก็ได้คือกันเด้
ว้ายสุดยอดครับฝันแม่นนำ
ฝันแม่น
ครับ
แต่ว่าเกี่ยวกับคนตายตลอดเนาะพ่อเนาะ
จักมันเพียงสันมันมีแต่พวกมันมันบ่ได้เกี่ยวมีแต่พวกนี่มาบอกมีพวกคนตายคันไปงานศพเขากับคำมาว่าฝันเกี่ยว
เออ
คุกศพเลยมันบ่ได้ไป
อืมก็ยอม ก็ยอมรับอยู่พี่น้องเพิ่นก็ตายดูดู
อืม
เออ
ครับ
เออ
อันนี้ก็ข่าวว่าเสียชีวิตอีกที่บ่ครับ
นี่ก็เสียชีวิตอีกนี่ก็ตายนี่หมอนี่ก็ไปงานศพบางมือมันพหัส
อืม อืม
ไปมาไปพหัสบางบางผ่านมาหัน
อืมครับครับ
มาเดี๋ยวมาฝันเกี่ยวมามาบอกเด็กอีกอ้าวกูเนี่ย
เพิ่นเป็นหยังครับเพิ่นเป็นหยังครับจังเสียชีวิตนี่เว้าสาเหตุ
คันที่เว้าง่ายคันเว้าคือเฮาเว้าว่าไหลตายซะ
ให้ฟังนะครับ ไหลตาย
แม่น
โอ้ยมีแต่ตายโหงเนาะ
ไหลตายตัวนอนตายซื่อตื่นมาก็เห็นแข็งแกเรอยู่
ไหลตายนี่ก็ถือว่าเป็นตายโหงคือกัน
เออ ที่ไหลตาย
ตายตายตาย
ไหลตายไปแต่ว่าหมอนี่คนอายุเนี่ยก็ประมาณไอ้สี่สิบแปด
อ๋อคนกลาง
สี่แปด
หมอนี่สี่สิบแปดแต่ว่าบอกมาบอกเด็กผู้ใหญ่มันบอกเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่
คนเนาะ อืม
อายุสี่สิบแปดปี
อายุสี่สิบแปดปีพี่หน้าเอาแต่ว่าหังมาบอกเด็กว่าเจ็ดสองเก้าเรื่องผู้ใหญ่ว่าซั่นมาบอกเด็ก
เจ็ด
เจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่
เออ กับเจ็ดสี่
ครับ
มาบอกเด็กฝันฝันนอนนี่ก็ฝันเกี่ยวอีก
ฝันฝันแต่มื้อใดพ่อ
แต่ว่าตัวตัวฝันนี่ฝันไว้ไว้นี่แต่ว่ามันตายแต่บุญออกแต่ไอ้ไปงานศพมันแต่วันพฤหัส
โอ้แต่วันพฤหัสที่ผ่านมา
เออของได้มานี่ได้มาวาดนี่ได้เด็กตัวนี้วาดนี่ขึ้นวาดนี่วัน้นี้
โอ
มื้อนี้วันหยัง
อืม
มื้อนี้วันก็วันพฤหัสคือกัน
วันพฤหัสก่อนน่ะเนาะครับ
แม่นพฤหัสก่อนก็เมื่อไหร่วันพฤหัสอีกละ
อ๋ออาทิตย์หนึ่ง
ครบรอบ
ครบรอบ
ครบรอบอาทิตย์
ครับ
อ๋อ
นอนไหลตาย
นอนไล่ตาย
ผู้ลางคนก็
เดี๋ยวเดี๋ยวที่พี่หน้าเบิ่ง
หัวใจล้มเหลว
ใจลงเหลว
มันมาให้เด็กนี่ละตัวนี่ละนอนเนี่ยมาย่ำแดงมามานอนฝันมาก็บ่ได้ฝันเกี่ยวมันบัดมาฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่บ่รู้มาสั่น
อืม
ข่อยสิบอกเด็กเจ้าเด้อว่าซั่นมาฮอดมาจับขาตัวขาตัวตัวขาตัวขาขาดนี่
อืม
เออของคนขาพิการเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม
มาจับขาขาดควายหน้าควายหลังหัวมึงหยังเนี่ยนี่ว่าซั่น
จับเขย่า
มันขากูสิหลุดเด้อว่าซั่นขากูข่อยสิบอกเด็กเจ้าว่าซั่น
อืม
ข่อยตายคักกันแล้วว่าซั่น
โอ้ฮู้อีกอืม
ห่วย มึงตายแล้วข่อยสิ
เจ็ดมื้อ
ครับเจ็ดมื้อ
บอกเด็กมึงสิบอกเด็กตัวไหนว่าซั่นเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่เด้อผู้ลุงว่าซั่น
ครับ
อืม
ซื้อรวดว่าซั่นออกตัวได้ว่าซั่น
ออกโลด
เออ
อืม
เจ้ามาหัวเจ้าของว่าเอ้ามันคือฝันจังไดฝันบ่ผีอ้ามีแต่ผีตัวมาบอกเด็กกูนี่ว่ากูมันเป็นหมู่ผีเหรอเด้
ครับ
<laughs> เป็นหัวหน้า
แม่น
ครับครับ
ของผู้ใหญ่ก็เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองแล้วเด้
<laughs>
อืมเจ็ด
อายุบอกง่ายซะซ้ำบ่หัวหน้าผีเบิดแล้ว
อายุเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปี
แม่น
ครับ
อืม
เจ็ดเอ็ดเจ็ดสิบสองอย่างแล้ว
ครับ
นี่ผีหน้าเอาเด้อ
พิจารณาเอาครับ
พิจารณาเอา
มักแห้งแล้ว
แม่น
ครับอายุผู้มาเขย่าน่ะสี่สิบแปดปี
แม่นสี่สิบแปดปี
อายุพ่อเสี่ยงนี่เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองปี
เออเจ็ดสิบสองอย่าง
ถ้าจัดได้นี่ก็
ครับ
เออ
ถือนี่
ถือคือกันครับ
ก็อยู่หันละเจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดสองเก้านี่
ครับ
อยู่กันนะเบิด
เออ
อืม
นี่แต่พี่หน้าเอา
แม่นแม่นแม่น ฝันจังได๋อีกครับบาดนี้
ก็เท่านั้นแหละฝันเท่านั้นฝันตัวสิมีเด็กมีเบอร์
บ่
ม่วนก็ฝันไปซื้อฝันจักฝันเนี่ยได้จำบ่ได้
อืม
ตัวฝันจำได้คือฝันว่าหมอนี่มาบอกนี่ดอก
เพิ่นมาเพิ่นมาจับเขย่า
ครับ
แม้ว่าจับขาขาทั้งขาขาดนี่นะจับกลัวอยู่
ขาเลย
อืม
พอลุงพอลุงว่าซั่น
ใช้หือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับครับ
จับดึงเลยบ่
เปิดเปิดให้เห็นมั้ยได้ไหมปึ๊บปึ๊บนานเอ
<laughs>
อ
นี่นี่นี่
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นขึ้นมาใหม่เพิ่นจะบ่ฮู้นะครับ
แม่นนี่
เออ
แน่ขาขาดจังได๋คือยังเห็นอยู่ปัจจุบันเนาะครับพ่อเรื่อง
นี่แหละขาขาดนี่
อา
อืมผ่านศึกครับพ่อ
ทหารผ่านศึก
อ้าวบ่เป็นหยังครับบ่ต้องไปถามคุณพ่อหรอกเรื่องส่วนตัวของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ได้ตัวเลขแล้วงวดนี้ครับ
โอ้เพิ่นมาเพิ่นว่ารู้จักแล้วว่าเจ้าของตายแท้แล้วเพิ่น
อันที่
แม่นคอยตายข้าก็แล้ว
ว่า
ไอ้จอยกล้วยยังมา
ผู้ลุงว่าซั่น
อืม
คือคัก
มันก็สิรู้แล้วเนาะเนาะเจ็ดมื้อแล้วเนาะ
อ่าน แม่นแม่นครับฮู้แล้ว
อืมเจ็ดมื้อรู้จักเจ้าของ
ใหญ่
อืม
แล้วว่าเจ้าของเสียชีวิตแล้ว
ตายได้เจ็ดมื้อค่ะ
ครับ
อืม เจ็ดมื้อตั้งแต่จากวันพฤหัสนั่นมาฮอดพฤหัส
ตั้งเจ็ดหมู่พฤหัสไปก่อนเนาะไป
ค่ะ
นี่
ไปส่งสการ
อืม
อืม
ก็มาฝันเมื่อคืนมันประหัต
อืม
ๆคันซุกเอิ้นเด้อ
มาฝันเกี่ยวแกก็มัน
ครับ
ค่ะ
อันผีเด็กน้อยตกน้ำตายหลานตกน้ำตายนี่มาเข้าบ่
ว่าว่ามิดกีดีมิดกีดีไปเกิดได้แล้วคือบ่มาเก่าฝันเลย
มิดที่ดิน มาบอกแล้วก็หนีเลย
<laughs> บ่มาเข้าฝันเลย
แม่น
อืม
ครับ
ก็สมมุติว่า
บอกแม่นเลยเนาะ
สมมุติว่าบ่บ่บอกแล้วก็สิหนีไปเกิดเพิ่นว่าเนาะ
ป้าเช้า
แม่นมันทีนี้ไปเกิดคือเก่าน่ะ
อืม
บ่มาอีกเลยโอ
ครับแม่นๆครับพ่อเทือง้ อ่ะตัวเลขครับคุณพ่อถือให้ เอฟ ซี ไปแคปหน้าจอเลยงวดนี้ครับหนึ่งสิงหา
แต่ว่ามันแปลกอยู่ครับ แปลกตรงที่ว่า พอ พอเสี่ยงญาติพี่น้องเพิ่นส่วนมากมีแต่ตาย
ไม่ได้ตายแนวนี้
ตายแบบผิด ผิดประเภทเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับครับ
ตายคล้ายๆว่าคันเว้าความเป็นจริงก็ว่าตายโหงนั่นล่ะ
แม่นตายตายโหงผม
อืม
ครับแม่นหัวใจล้มเหลวก็เป็นตายโหง
ตายแบบ เขาเอิ้นว่ามีบุญหลายได้อพวกนี้แนวนี้ตายบ่ได้
มันบ่เจ็บบ่ปวดเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ไข้ได้ป่วยนอนตายไปเลยแบบว่าเขาว่า
แม่น ก็ ก็ดีแนวหนึ่ง
เออ
ก็ดีแนวหนึ่งเพราะว่ามันบ่เจ็บบ่ปวดบ่ทรมาน
เพิ่นบ่ได้ แม่น แม่น
คัน
ครับ
มีตายแนวนี้เลย
ผู้เป็นเป็น คันผู้เป็นอันนั้นเป็นมะโรคมะเร็งเป็นอันนั้นอันนี้เพิ่นคือยังนานตายโอ้ยซ้ำสิตายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยแม่น เก็บซ้ำสิตายเก็บปวด
ครับ
เออ เจ็บปวดซ้ำไปนอนโรงพยาบาลจักหมอใส่ยาจักใส่สายยางใส่
แม่น
อ้าวครับ
หยังแหน่
เดี๋ยวใส่เบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับ
อะ ไปมาก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะครับผมเนาะ
ขอบคุณครับพ่อเสี่ยงขอบคุณครับ
เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดสี่เด้อครับผมเป็นผีตายโหงเป็นลูกหลานของพ่อเสี่ยงนี่แหละครับผมเพิ่นไหลตายนะครับผมถ้าทางการแพทย์ก็จะเอิ้นว่าหัวใจล้มเหลวครับผมแต่ว่าชาวบ้านเฮาส่วนมากก็เอิ้นว่าไหลตายครับผมเอา เพิ่นมาบอกเมื่อคืนก่อนนี่ว่าซั่นมาจับขาโอ้ยใครยุ่นบ่หลุดออกเนาะขาก็ได้เนาะ
ว้าย
ก็หลุดออกก็หลุดออกเจอย่านผีตกใจคือกันเนาะว่าอย่างเนาะโอ้ยกันขาหลุดนี่ผีก็สิตกใจอยู่กับบ่จักคือกัน
แม่นแม่นครับ
โอ้ย
อายุเจ็ดสิบสองปี
อ้าวไปจินชอบแคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมเจ็ดสองเก้านะเพิ่นมาบอกครับผมกับเจ็ดสี่อายุพอเสี่ยงกับเจ็ดสิบสองปีครับผมเจ็ดสิบสองปีอายุผู้เสียชีวิตสี่สิบแปดปีครับผมใกล้เคียงกันกับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ล่ะใครจินชอบลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับผมเนาะมาคอยจัดเด้อครับอย่างคนอื่นตัวใดครับผมให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจพิจารณาครับผมเนาะให้วิจารณญาณในการรับชมในการจะลงทุนครับผมเพราะว่าเงินในกระเป๋าของท่านอย่าให้ผู้ใดตัวใดเด้อครับผมเนาะมักก็จังค่อยจัดครับผม ถือมากก็ดีใจนำบ่ถือกะเอาไหมเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอาสุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมให้ร่ำรวยเงินทองซื้อเจ็ดสองเก้ากันถือสามตัวตรงๆเจ็ดสี่ถือจังๆมีเงินมีค่ำกันสมุทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าตัวก่อนจากกันที่เก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อเสี่ยง
เอาตัว ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าทายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา